สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับรถมือ 2 รถหมดสัญญาเช่านะ คันที่เห็นอยู่ด้านหน้าเป็น Toyota Commuter เข้ามาใหม่ทั้งหมดนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ปี 2019 เกียร์ธรรมดาทั้งหมดทุกคันเลยนะ แต่ว่าภายนอกภายในสภาพใกล้เคียงกันนะฮะแต่ว่าภายในจะแตกต่างในเรื่องของเบาะหนังนะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะของพิพัฒน์พงศ์นะครับ แบบมีลายมิกกี้เมาส์กับเบาะแบบเบาะหนังแบบนี้เดี๋ยวให้ดู นะครับ นี่ ให้ดูสภาพ interior ภายในคร่าวๆนะครับ อันนี้หมดสัญญาเช่ามาจากหน่วยงานการไฟฟ้านะพี่นะ หน่วยงานการไฟฟ้ารถใช้งานพวกนี้นะครับรถ service ศูนย์ทุกครั้งนะครับรถ service ศูนย์ทุกครั้ง เช่นเคยนะครับ ทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ รถยังมีตำหนิตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก่อนส่งมอบเรามีการสปา มีการปรับสภาพให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้ด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมนะครับ ใครที่อยากจะได้รถไปวิ่งงานไปวิ่งใช้งานส่วนตัวนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ พร้อมจำหน่ายทุกคันนะฮะแต่ทุกคันที่ว่านะครับรถต้องเอาไปเก็บงานเองนะลูกค้า แต่ว่าเรามีออกใบเคลมให้ เช่นแบบนี้นะครับ มีออกใบเคลมให้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ารถคันไหนที่เปิดได้อีกนะ ล็อกไว้เป็นเรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับบางคันนะครับที่เป็นรถที่มาจาก อันนี้ก็จะมาจากของธนาคาร แบงค์ชมพูนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับนี่ เบาะหนังมิกกี้เมาส์พร้อมกับด้านบนจะมีในส่วนของ หน้าจอ ตรงกลางเห็นไหมดำๆนะครับ ด้านบนนะครับนี่ จะมีอยู่2ล็อตนะครับล็อตของธนาคารนะครับ กับของ การประปานะครับอ่ะให้ดูคร่าวๆเพราะว่าไม่ได้เบิกกุญแจมาทั้งหมดนะครับ ยังไงนะครับสำหรับใครที่อยากจะ มาเยี่ยมชมรถตัวจริงนะครับ สามารถมารับชมได้ที่สาขา บางนาได้เลยติดกับไบเทคบางนานี่คือรั้วเดียวกันกับไบเทคบางนานะครับอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งใครอยากได้รถไปวิ่งนะครับ ใช้งานนะครับ หรือใช้งานส่วนตัว ได้หมดนะครับ รถทุกคันนะครับ ราคาเปิดราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 979,000 ราคาประมาณนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 16,000 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ ค่าจัดค่าโอนเราไม่ได้เก็บนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ดูมาจนจบคลิปนี้แล้วเนาะอยากจะดูรายละเอียดรายคันยังไงให้พี่ๆ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและขอบคุณสำหรับการที่พี่ๆทุกคนคอยติดตามและคอยคอมเมนต์กันนะครับ หากพี่ๆท่านไหนอยากจะดูรถรุ่นไหนคันไหน ยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับ หากมีเวลาเดี๋ยวเราจะนำรถแต่ละคันนะครับ มารีวิวเป็นรายคันไปเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่รับชมแล้วยังไม่ได้กด Subscribe กันนะครับ ยังไงก็ฝาก กด Subscribe กันเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้เราได้แบบมีเขาเรียกแรงกระตุ้นในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการรับชมมากนะครับขอบคุณครับ